สาวฝรั่งคนนี้เธอเดินทางมาจากสวีเดนเพื่อสัมผัสกับวัฒนธรรมของประเทศที่แตกต่าง เธอหลงรักในการเดินทาง และอยากจะลองอะไรใหม่ๆ ที่ไม่เคยพบเจอมาก่อน อย่างเช่นอาหาร บรรยากาศ และการได้พบปะกับผู้คน มันเป็นอะไรที่เธอตื่นเต้นมากๆ และในวันนี้เธอได้เลือกเดินทางมาเที่ยวในประเทศไทย ซึ่งเธอก็ได้พบเจอกับหลายสิ่งหลายอย่างที่แปลกใหม่ ที่นี่บรรยากาศดีมาก เป็นเมืองที่ทันสมัย ผู้คนน่ารัก ยิ้มแย้มแจ่มใส เป็นมิตรกับนักท่องเที่ยว เธอมีความสุขมากๆที่ได้มาที่นี่ แต่แล้วเรื่องไม่คาดคิดก็เกิดขึ้น เธอไม่นึกไม่ฝันเลยว่าคนไทยจะทำแบบนี้ ซึ่งสาวสวีเดน เธอจะเจอกับอะไรบ้างเมื่อมาเที่ยวในเมืองไทย และเธอจะพูดถึงประเทศไทยว่ายังไงกันบ้างนั้น ก่อนที่จะไปรับชมคลิปนี้ อย่าลืมช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามให้กับช่อง COINER กันด้วยนะครับ สาวสวีเดนคนนี้เธอมีชื่อว่ามิ้น ซึ่งในตอนนี้เธอก็อยู่ที่กรุงเทพ เมืองหลวงของประเทศไทย เธอเดินทางมาที่นี่พร้อมกับแฟนของเธอ และในตอนนี้พวกเธอก็อยู่ที่ห้างสรรพสินค้าแห่งหนึ่ง มันเป็นห้างที่เพิ่งเปิดใหม่ในกรุงเทพ ที่นี่เป็นห้างที่นักท่องเที่ยวหลายๆ คนพูดถึง และบอกว่าเป็นห้างสรรพสินค้าที่ดีที่สุดในกรุงเทพ พวกเธอไม่รู้ว่ามีอะไรบ้าง แต่จะได้รู้แล้วในวันนี้ ซึ่งพวกเธอก็ประทับใจมากเมื่อเข้ามาที่นี่ เพราะห้างสรรพสินค้าแห่งนี้มันดูใหญ่โตและทันสมัยมาก แถมยังมีผู้คนมากมายเดินอยู่ที่นี่ มีร้านขายของและอาหารอยู่เต็มไปหมด พวกเธอชอบการตกแต่งแบบผสมผสานนี้มากๆ เพราะมันให้ความรู้สึกเหมือนกับว่ากำลังอยู่ที่ญี่ปุ่น มันเป็นแบบนั้นจริงๆ น่าเหลือเชื่อมากๆ นี่เป็นความประทับใจแรกของพวกเธอเมื่อได้มาที่นี่ ซึ่งเธอได้เดินทางไปเที่ยวมาแล้วหลายประเทศ ที่ห้างสรรพสินค้าแห่งนี้ให้ความรู้สึกเหมือนกับอยู่ญี่ปุ่นจริงๆ พวกเธอชอบที่นี่มากๆ และตื่นเต้นสุดๆที่ได้มาที่นี่ ในห้างสรรพสินค้าแห่งนี้ มีการประดับประดาด้วยไฟแสงสีมากมาย มันน่าทึ่งจริงๆ จากนั้นพวกเธอก็ได้เดินดูสินค้าในห้างต่อไปเรื่อยๆ จนมาถึงศูนย์อาหาร เธอบอกว่าตอนนี้พวกเธอเดินมาถึงที่ศูนย์อาหารแล้ว กลิ่นของอาหารที่นี่มันทำให้พวกเธอรู้สึกหิว แต่พวกเธอจะสำรวจห้างสรรพสินค้าแห่งนี้ก่อน และค่อยมากินอาหารทีหลัง ซึ่งพวกเธอได้เดินมาเห็นพ่อครัวกำลังทำอาหาร เธอบอกว่าเชฟที่นี่น่ารักมากๆ เขาทำอาหารในตู้กระจก มันเยี่ยมจริงๆ เขาไม่เคยเห็นอะไรแบบนี้มาก่อน นี่เป็นครั้งแรกที่ได้เห็นเชฟทำอาหารแบบนี้ จากนั้นพวกเธอก็เดินออกมาสะดุดตากับร้านขายชา เธอบอกว่าร้านนี้มีรสชาติให้เลือกมากมาย และน่าจะอร่อยมากๆ เธอแนะนำนักท่องเที่ยวทุกคนที่เดินทางมาในห้างสรรพสินค้าแห่งนี้ ให้ลองดู มันต้องอร่อยมากแน่ๆ เธอคิดแบบนั้น และเธอก็ได้เดินต่อไปเรื่อยๆ พวกเธอบอกว่ามันสุดยอดจริงๆ ที่ห้างแห่งนี้มีไฟหลากสี และห้องน้ำก็สวยมาก ปกติแล้วในประเทศอื่นๆ ห้องน้ำจะไม่ค่อยสะอาด แต่ที่ประเทศไทยในห้างสรรพสินค้าแห่งนี้ มีห้องน้ำที่สะอาดมาก พวกเธอประทับใจห้องน้ำที่นี่ที่สุด แถมที่ห้างสรรพสินค้าแห่งนี้ ก็มีแสงไฟมากมายเหมือนกับไนท์คลับ คุณต้องลองมาที่นี่สักครั้ง มันวิเศษมากๆ จากนั้นพวกเธอก็ได้เดินสำรวจห้างต่อไปเรื่อยๆ และเจอกับร้านขายของกินมากมาย อย่างเช่นขนมนี่ ดูสิมันน่าอร่อยมากๆ มันเป็นขนมแปลกๆที่เธอไม่เคยกิน และไม่เคยเห็นมาก่อน มันน่าทึ่งจริงๆ ประเทศไทยมีขนมแบบนี้ด้วย มันน่าจะเป็นคุกกี้ เธออยากจะลองกินดูว่ามันจะมีรสชาติเป็นยังไง แต่สุดท้ายแล้วพวกเธอก็ไม่ได้ซื้อ และบอกว่าเดี๋ยวจะกลับมาดูทีหลัง ตอนนี้พวกเธออยากจะเดินสำรวจห้างสรรพสินค้าแห่งนี้ก่อน พวกเธอได้เดินขึ้นมาที่ชั้น2 เมื่อขึ้นมาถึงที่นี่ เธอบอกว่าพวกคุณเนี่ยจะเจอกับร้านอาหารเพิ่มเติม ที่นี่มีร้านอาหารเหมือนกับข้างล่าง แต่จะแตกต่างกันนิดหน่อย มันเป็นร้านอาหารแบบให้ลูกค้านั่งกินในร้าน แต่ชั้นล่างจะเป็นร้านอาหารให้ลูกค้านั่งกินหน้าร้าน มันน่าทึ่งจริงๆ เขาแบ่งโซนกันอย่างชัดเจนแบบนี้ ที่นี่เป็นระเบียบมากๆ สมแล้วที่เป็นห้างสรรพสินค้าที่นักท่องเที่ยวทุกคน บอกว่าดีที่สุดในกรุงเทพ จากนั้นพวกเธอก็ได้ลองขึ้นไปสำรวจชั้น 3 เธอบอกว่าเธออยากจะรู้ที่ชั้น3เนี่ยจะมีสินค้าอะไรบ้าง เมื่อขึ้นมาถึงที่ชั้น 3 เธอก็บอกว่าชั้นนี้น่าจะเป็นโซนขายเสื้อผ้า เพราะเมื่อขึ้นมาเธอก็เจอกับร้านขายเสื้อผ้ามากมาย เธออยากจะเดินช้อปปิ้งที่โซนนี้ แล้วค่อยไปกินอาหารข้างล่าง นี่ถือว่าเป็นแผนที่ดีที่สุดแล้ว และเธอก็จะทำแบบนั้น ที่ชั้น 3 มีเสื้อผ้าสวยๆเต็มไปหมด แถมที่ชั้นนี้ก็ยังมีเวทีแสดงโชว์อีกด้วย พวกเขากำลังอัดเสียงเพลง มันน่าทึ่งจริงๆ ตรงนี้ก็มีร้านขายเครื่องประดับด้วย เหมือนกับว่าชั้นนี้จะเป็นโซนขายเครื่องแต่งกายและเครื่องประดับ เพราะเขาเนี่ยแบ่งโซนอย่างชัดเจน มันดีจริงๆ พวกเธอรู้สึกประทับใจมากๆ มีร้านขายกระเป๋าสวยๆของผู้หญิง และเครื่องประดับมากมาย ที่ห้างแห่งนี้มันคือสุดยอดแหล่งรวมสินค้าจริงๆ จากนั้นพวกเธอก็ได้เดินสำรวจห้างต่อไปเรื่อยๆ และบอกว่าที่ห้างแห่งนี้ก็คล้ายๆกับห้างสรรพสินค้าอื่นๆในกรุงเทพ เพราะที่นี่มีร้านขายสินค้าแบรนด์เนมมากมายให้กับคนที่ต้องการเหมือนกัน และแบรนด์ที่นี่ในห้างแห่งนี้ก็ดีมากๆ สิ่งหนึ่งที่พวกเธอชอบในห้างสรรพสินค้าแห่งนี้ ก็คือห้างที่นี่มันเปิดโล่ง ให้ความรู้สึกเหมือนกับเราเดินอยู่ข้างนอก ในแต่ละร้านเนี่ยก็มีพื้นหลังเป็นสีขาว ดูอย่างร้านนี่สิ มันดีจริงๆ เมื่อเรามองไปแล้วมันสบายตามาก พวกเธอชอบแบบนี้และชอบห้างแห่งนี้ด้วย ในระหว่างนั้นพวกเธอก็ได้บอกอีกความประทับใจหนึ่งที่เพิ่งจะเจอ นั่นก็คือที่ห้างสรรพสินค้าแห่งนี้มีป้ายบอกทางด้วย ไม่ว่าคุณต้องการไปห้องน้ำหรือไปที่ไหนในห้างแห่งนี้ มันสะดวกสบายมากขึ้นเพราะมีป้ายบอกทาง จากนั้นพวกเธอก็บอกว่า ร้านขายของที่ห้างสรรพสินค้าแห่งนี้ พวกเขามักจะมีพื้นหลังเป็นสีขาว พวกเธอรู้มาว่าการทำพื้นหลังสีขาวมันเป็นการตลาดชนิดหนึ่ง เมื่อคุณทำร้านที่มีพื้นหลังสีขาว และในร้านมีสินค้าเล็กน้อยไม่เยอะมาก คุณสามารถเพิ่มราคาสินค้าได้ สินค้านั้นจะดูแพงโดยอัตโนมัติ ลองดูอย่างร้านนี่สิ เห็นไหมว่าพวกเขาทำแบบนี้ แล้วสินค้ามันดูแพงขึ้น เมื่อคุณเดินเข้าไป ในใจของคุณจะรู้ทันทีว่าต้องจ่ายเงินมหาศาลแน่ๆกับสินค้าในร้านนี้ มันเป็นการตลาดที่สุดยอด และไม่คิดว่าคนไทยจะทำแบบนี้ และถ้าในร้านมีแค่ชิ้นเดียว มันจะดูแพงขึ้นมากๆ แต่เธอก็ไม่เคยเห็นร้านไหนที่มีสินค้าขายเพียงแค่ชิ้นเดียวเท่านั้น ซึ่งพวกเธอก็บอกว่าการตลาดแบบนี้มันเหมือนกับของ Limited Edition ที่มีแค่ชิ้นเดียว มันยิ่งทำให้ลูกค้าต้องการมากขึ้น คนไทยนี่คิดการตลาดได้สุดยอดจริงๆ จากนั้นพวกเธอก็ได้เดินสำรวจห้างสรรพสินค้าต่อไปเรื่อยๆ และรู้สึกตกใจกับแสงไฟข้างล่างมากๆ เธอชอบมันเพราะมันดูแปลกตาดี เธอไม่เคยเห็นอะไรแบบนี้มาก่อน ห้างสรรพสินค้าในยุโรปไม่มีไฟประดับแบบนี้ ห้างที่นี่ใหญ่โตมากจริงๆ มีแบรนด์ต่างๆมากมาย ล้วนแล้วแต่เป็นแบรนด์ระดับโลกทั้งนั้น ซึ่งในตอนนี้พวกเธอก็ได้ขึ้นมาอยู่ที่ชั้น 4 และบอกว่าห้างสรรพสินค้าแห่งนี้น่าจะมีแค่ 4 ชั้น เพราะข้างบนไม่มีทางให้ขึ้นไปอีกแล้ว แต่ที่ชั้นนี้มันก็น่าทึ่งมากๆ มันเป็นชั้นที่ขายสินค้ากีฬาแบรนด์ดัง อย่างเช่น Adidas และ Nike มันมีสินค้ามากมายไม่ต่างกับชั้นอื่นๆ ซึ่งพวกเธอก็บอกว่าที่ชั้นนี้ร้านขายเสื้อผ้าและอุปกรณ์กีฬามีพื้นหลังเป็นสีขาว มันเลยทำให้สินค้าอย่างเช่นรองเท้าและอุปกรณ์กีฬามีราคาที่แพงขึ้น การเดินสำรวจรอบๆบริเวณห้างแห่งนี้ มันเหมือนกับว่าเราได้อยู่ในที่ไหนสักแห่ง มันเป็นห้างสรรพสินค้าแห่งใหม่ มันแตกต่างออกไปจากที่อื่นๆ จากนั้นพวกเธอก็บอกว่าการมาที่เมืองไทยทำให้พวกเธอสับสน เพราะอย่างเช่นการเดินห้างที่ยุโรปมักจะเดินวนไปทางซ้าย แต่คนที่นี่จะเดินไปทางขวา มันเหมือนกับการที่ขับรถในยุโรปจะขับรถเลนซ้าย แต่ที่เมืองไทยคนไทยนั้นจะขับรถเลนขวา ดังนั้นสิ่งที่ยากที่สุดก็คือการปรับตัว เหมือนกับคุณมาขับรถในเอเชีย และต้องจดจำเอาไว้เลยว่า คุณต้องอยู่ด้านขวาเสมอ ในระหว่างนั้นพวกเธอก็บอกว่าที่นี่สุดยอดมาก เป็นห้างสรรพสินค้าที่พวกเธอชอบ แถมที่ห้างแห่งนี้ยังมีโชว์รูมขายรถอีกด้วย พวกเธอไม่เคยเห็นอะไรแบบนี้ในยุโรปมาก่อน ปกติแล้วโชว์รูมรถจะเปิดตามข้างทาง ไม่เคยเห็นโชว์รูมในห้างสรรพสินค้ามาก่อนเลย มันน่าเหลือเชื่อมากๆ ที่นี่มีรถสวยๆมากมาย เป็นรถซุปเปอร์คาร์ทั้งนั้น มันสุดยอดจริงๆ จากนั้นพวกเธอก็ได้เดินสำรวจห้างต่อไปเรื่อยๆ และพบว่าที่ห้างแห่งนี้จริงๆแล้วมันไม่ได้มีแค่ 4 ชั้น มันมีถึง 6 ชั้น มันน่าทึ่งจริงๆ ห้างสรรพสินค้าที่นี่ใหญ่โตมากๆ และมีสินค้ามากมาย พวกเธอพบว่าที่ห้างสรรพสินค้าแห่งนี้มันมีชั้นบนสุดที่มีสระว่ายน้ำอยู่ด้วย วิวที่นี่สวยมากๆ สามารถมองเห็นเมืองกรุงเทพรอบๆได้เลย ซึ่งในตอนนี้พวกเธอก็ได้เดินสำรวจห้างแห่งนี้ครบแล้ว เธอรู้สึกทึ่งกับห้างสรรพสินค้าแห่งนี้มากๆ และในตอนนี้พวกเธอก็หิวแล้ว เธออยากจะหาอะไรกินสักหน่อย จึงได้เดินลงมาที่ชั้นหนึ่งที่เป็นโซนขายอาหาร แล้วก็ได้สั่งอาหารกิน จากนั้นในท้ายคลิปพวกเธอก็ได้สรุปการท่องเที่ยวเมืองไทยของพวกเธอว่า ที่ห้างสรรพสินค้าแห่งนี้ มันใหญ่โตทำเอาพวกเธอรู้สึกตื่นเต้นกับที่นี่มากๆ แถมราคาสินค้าที่นี่ก็มีราคาถูก โดยเฉพาะอาหารและขนมที่นี่มีราคาอาหารที่ถูกกว่ายุโรปมาก จากตอนแรกที่พวกเธอเดินเข้ามาที่นี่ จนถึงในตอนนี้ พวกเธอก็ยังยกให้ห้างสรรพสินค้าแห่งนี้ เป็นห้างที่ดีที่สุดในกรุงเทพ ในอนาคตหากมีโอกาส พวกเธอก็อยากจะกลับมาเที่ยวที่กรุงเทพอีกครั้ง ที่นี่วิเศษมากๆ เธอรู้สึกดีที่ได้มาเมืองไทย คนไทยน่ารักและเป็นมิตรกับนักท่องเที่ยว เธอได้เจอกับประสบการณ์ที่ดีในกรุงเทพ และจะไม่มีวันลืมบรรยากาศแบบนี้ โดยรวมก็ประมาณนี้นะครับสำหรับเรื่องราวของสาวสวีเดน ที่ได้เดินทางมาเที่ยวในประเทศไทยที่ผมได้นำมาเล่าสู่คุณผู้ชมฟังในคลิปวิดีโอนี้ หากชอบใจหรือคลิปนี้เป็นประโยชน์ อย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์ และกดติดตามให้กับช่อง COINER กันด้วยนะครับ ในวิดีโอหน้าจะเป็นเรื่องราวของชาวต่างชาติคนไหน ที่เดินทางมาเที่ยวไทย และพูดถึงเมืองไทยอีกนั้น ต้องติดตามเพื่อรอรับชมกันต่อไป เอาละครับ เรื่องราวโดยประมาณนี้ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ